สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันใช่ไหม แต่ของเราไม่ค่อยสบาย รู้สึกตะคั่นเนื้อตะคั่นตัว แล้วก็มานั่งระแวงตัวเองว่า เฮ้ย ฉันเป็นโควิดหรือเปล่า เพราะมันปวดทั้งหลัง ทั้งขา ทั้งไหล่ หัวด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็รีบเอาอะไรมาดม ก็ได้กลิ่นอยู่นะ แล้วกินอะไรมันก็ขมนะ น้ำนี่ขมปี๋เลย ไม่อยากกิน เลยอยากหาอะไรที่มันเผ็ดๆกินสักบ้างวันนี้ วันนี้เลยอยากกินของที่มันเผ็ดๆหน่อย ก็พอดีมีมะเขืออยู่ในตู้เย็น แล้วก็กลับมาจากร้านเห็นต้นโหระพามันกำลังจะเฉา เลยเก็บมา จะผัดกับไก่ มีไก่อยู่ซีกหนึ่งเล็กๆ ก็เนี่ยเอามาสับ แล้วก็จะเอาไปรวนไก่ เราใช้พริกสดของที่นี่เผ็ดนะ เผ็ดมาก อ่า เราก็เลยต้องเลือกเอาเม็ดที่มันไม่ใหญ่ ที่มันยังอ่อนอยู่ นั่นแหละ แล้วก็ใช้ครกฝรั่งตำ ขี้เกียจตำ ไม่รู้เป็นยังไง มันปวดเมื่อยไปทั้งเนื้อทั้งตัว อยากทำอะไรที่มันง่ายๆกิน มะเขือเราก็หั่น หั่นแบบหยาบๆ เพราะว่ามันจะได้หวานดี แล้วก็ เอ่อ เอาแช่น้ำนิดนึงให้มัน ให้มันไม่ดำ แล้วก็จะเอาลวกไว้ เวลาผัดมันจะได้ง่าย ง่ายในการทำ เร็วด้วย ปั่นพริก <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ให้ละเอียดมาก คือเอาให้มันหยาบ แต่ค่อนข้างละเอียด มันจะได้เข้าเนื้อ เอ่อ แค่นี้ ไม่ให้ว่าเป็นละเอียดยิบ อ่า มะเขือก็ลวกแล้ว ก็เตรียมไปผัดได้ ทีนี้ ก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน คิดว่าใครๆก็ทำเป็นเนาะ ที่เราบอกว่าเรานั้นระแวงว่าตัวเองจะเป็นโควิดไหม เราก็ได้รับวัคซีนแล้วนะเข็มหนึ่ง แต่อีกเข็มหนึ่งเดี๋ยวรออาทิตย์หน้า เข็มที่สอง แต่ว่าที่เราเป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นที่เราคนเดียว ใครๆก็เป็นเพราะว่ามาร่างกายมีการต่อต้าน ต่อต้านอะไร เพราะว่าอยู่ๆเราใช้ชีวิตปกติอยู่ดีๆ แล้วพอถึงเดือนบวชเราก็เปลี่ยนเวลากินเวลานอน จากนอนกลางคืนกินกลางวัน มานอนกลางวันกินกลางคืน เปลี่ยนแล้วทีนี้พออยู่ร่างกายกำลังจะชินได้หนึ่งเดือน ก็เปลี่ยนกลับไปอีก เปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิม ร่างกายมันเลยต่อต้าน มันไม่ชิน ก็เลยเนี่ยรออีกสักพักหนึ่ง ให้มันปรับสภาพ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็
Yeah!
แข็งแรงขึ้นเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะ แค่ปวดเมื่อย ตะคั่นตะคอแค่นั้นเอง ก็เนี่ยเลยอยากกินของเผ็ดๆ นี่ไง ทำแล้ว อร่อยดีนะ นานๆที เดือนกว่าเลยไม่ได้กินของเผ็ด <sighs> โอเคนะคะเพื่อนๆ <coughs> ขอโทษค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และขอให้มีความระมัดระวังกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ